คือกันตลาด
หมู่สองบ่
หมู่สองสวยๆคือกัน
อ้าวแสดงว่าเพิ่นเริ่มมีขึ้นมาแน่แล้วครับ
แต่ว่าบ่แม่นสีแดงอันนี้สีส้ม
เคินสีสนิม
ส้ม
สีน้ำตาล <laughs> แต่ว่าหังพอดีแล้วครับผม
นี่จ้ะ เป็นสีชมพูดอกงาม
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้าวันนี้พบกันวันที่
ครับผม
16 เนาะค่ะ 16 ตุลาคม 2568 จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาไปหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
หลังจากเขาไปได้พ้อกัน2มื้อจ้าพี่น้อง พาพักผ่อนเนาะ
แม่นครับผม
บุญกฐิน <laughs> จ้าก็มื้อนี้พามาพิกัด ภูจองเนาะ
แม่นครับผม ของบ้านน้องเมฆครับผม
บ้านน้องเม็กค่ะตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าไปเดินไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าหลังจากเขาหยุด2มื้อสิมีเห็ดหยังเกิดบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผม บรรยากาศมื้อนี้เด้อครับผมมื้อนี้ ของวันที่16มื้อนี้มีแดดครับผมเมื่อคืนนี่ฝนตกเล็กน้อยครับผมเทิงหลังภูหลังเขาครับผมมีน้ำมีหยังครับนี่หงใบไม้ แต่ว่าอยู่ป่าลางหม่องบ้านแม่กิ๊กนี่บ่มีฝนครับเมื่อคืน ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับผม หลังภูสิมีเห็ดหยังบ่ครับ <laughs> เริ่มต้นขึ้นมาหอดหลังเขาครับผม เห็ดละโงกครับผมจักสิมันจักดอกครับผมอยู่นี่
มองเขาเอาไข่ตัวละ
มองใบตอง แม่นครับ
มันนั้นเขาได้ไข่สี่ไข่ โอ้
เหยียบได้นั่น
ใจ
นั่นใบตองนั่นแม่นบ่
โอ้โหเดี๋ยว
นั่นแม่นตัวนั้น
โอ
นั่นล่มเลย
้ เพิ่นเกิดตื่น
นั่น เกิดตื่นให้ครับผม
นี่ตัวนี้
นี่ครับผม
ห่วยไม่หลายดอกตัวนี้ไอ้คุณน่ะ จุ่มเดียวไม่หลายดอกอ่ะนี่ออกจากนี่บ่ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่เนาะ
ฝนเลียงหลาย เฮ็ดหนาว
เฮ็ดหนาว อู้เกิดจุ่มเดียวกันเลยแม่
สี่ดอก
คักขนาดเมื่อนั้นเขาก็ได้สี่ไข่เนาะแต่ว่าไข่ใหญ่เด้ล่ะจ้ะ
นี่ครับผม
ไข่เพิ่นสีส้มเป็นดอกแนวนี่ อันนี้ล้มแล้วนะคะ
โดน
1 2 3 4 5คือเก่า มาหน่อย จ้ะ แหลกแหกหมานเป็นเห็ดละโงกจ้า ลุ้นน้ำกันจ้ะสิได้สิมานเห็ดยังแน่จ้ะไปจ้า
มาสีชมพูบันนี้กิ๊ก ดอกแรกของมือนี้ครับผมเห็ดผึ้งชมพู
เห็ดละโงกแล้วก็มาเลยชมพูเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
ก็ถือว่า ดีอยู่ครับผม
เกิดอยู่เนาะ
เกิดอยู่ <laughs> บริขึ้นมาสองมือครับผม
สิได้แกงมาเนาะลุ้นน้ำกันจ้า
แม่นครับผม สองดอกครับพี่นี่ เอางามอยู่ครับ
อายุแน่ละเด้นี่
มีอายุเล็กน้อย บ่ได้ขึ้นมาประมาณ 2-3 มือครับผม
จ้ะ
วันสองมือบ่แม่น <laughs> เฮ็ดหยังโอ้เฮ็ดระโงกบานครับผม
โอ้บานจ้า
บานใหม่ๆ อยู่พอกันตอนจูมเนาะ
ไอ้พ่อมาเมื่อวานเนาะ
เนาะ ผ้าหวานที่ใครอยู่จากเนาะ
วานมาลำกินตาปะ
ธรรมดาล่ะบุญบานเนาะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พักเอาบุญนะครับผม
นี่จ้ะ เป็นสีชมพูดอกนี้งามกว่าหมู่เนาะ อีกดอกนึงจ้ะ แม่นอยู่บ่ล่ะนี่
แม่น
สีคล้ายๆกันก็เฮ็ดอัน
แต่เพิ่นอยากมีอายุแน่
อยู่ก็แม่งกินเนาะ แต่ว่าแกงได้อยู่จ้ะ ว้าวอ้ายพอแล้ว
อุ้ยพี่น้องผมบัดนี้
จ้ะสี่อยู่นี่สี่
สี่บ่
สี่จ้า สี่ดอกจ้า
สี่ดอก แต่ว่าหัง
สิได้แกงแล้วเนาะ
แม่นครับบานแน่ครับ
บานงามอยู่อ้าย
เนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับผม
ซ้ำผู้เก็บนี่ล่ะนี่
ซ้ำผู้เก็บบ่
จ้ะ
ซ้ำผู้เก็บก็พอดีแล้วครับผม
สี่ไปหาหาแล้วจ้ะ
ม.5แล้วบ่
สี่ไปหาหาเหลืออีกบ่กี่ปีก็หาจ้ะ
ครับผมลุ้นน้ำกันอีกครับ
สีชมพู
จนบ่เป็นสีชมพู
จ้ะแกงได้อยู่จ้ะ
ใส่
พอแล้วพอแล้วลิปสติกสองหลอด
สองหลอด เพิ่นลอยออกอยู่ครับเฮ็ดละโงก
มีตูมอยู่เนาะ
บานเปื่อยก็มีเด้อครับ
จูมพอได้ช่วยชมอยู่สองหลอดจ้า เฮ็ดดอกฝนตกหลายแล้วนอนบ่อยากลุกเลยอ่ะเอ้ย จ้ะ
เด้เฮ็ดกอ อยู่ซ้ายมือโอ้ขวามือ
หูซ้ายหูขวาอยู่อ้าย
ลงทีบเลยละหอนแห้งเอาหลายครับพี่น้อง
ฝนเช้าก็ฮ้อนแล้วบ่อ้าย
ฝนเช้าก็ยังฮ้อนเลย มีแดดด้วยมั้ย เป็นแต่เห็ดออกอยู่เนาะ
จ้ะ
อากาศครับผม มึงเนี่ยครับ ง่ายไว้อีกแล้ว
ผู้สาวพอกี้เก็บไปให้พี่น้อง ลิง
โอ้เพิ่นเอ้ย
ผู้สาวพอกี้เก็บไปให้
ดีเลยนะครับ
อีโจโจ ดอกนี้เพิ่นบ่เห็นติเนี่ย
เนาะ
จ้ะ
สาวเก็บไปอีกแล้วนี่
ผู้สาวพอกี้เก็บไว้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง เจ้าจ๋อเจ้าจ๋อ
พูนทั้งหน้าอีกครับผม เฮ้ย
คืองามใช่
งามตัวเนี่ยไปแดงที่คืนปะนี่
มีจักตาบางเด้เนี่ยนี่เนาะ จักเต็มห่มหั่นนะ
<laughs> เต็มห่มเลยบ่
อันนี้ละว่าจักเท่าไรห่มจนสิเบิด <laughs> จนสิเบิดห่มละ แต่ว่างามแฮงเนาะ
งามไม่ขนาดครับ
จ้ะ
โอ้
พอแกงละอ้ายพอแกงแล้ว
ครับหลายเติบเลยครับผม อ่ะลุ้นน้ำกันดีครับ
ขาลายเลือดจ้า ขาลายแดงบ่พอกันเลยเนาะ
<laughs> เบิดเลยอะไรแดง เบิดหลุนเพิ่นละครับ บ่เห็น
อาสมาคือดำคักดำแน่แท้อ้ายดำดำ
<laughs> เพิ่งดำ
เอาเฮาตะเก็บ ผึ่งขาลายว่าหันมากขาลายแดงแล้วจ้ะ
นึกว่ามันเปื่อยเบิดแล้วเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ สองหลอดสองหลอด
สองหลอด
โอ้ แต่ละสองหลอด
บานหนึ่งจุ่มสองเนาะ แดงจริงคืนเลยครับ
ห่างห่างพี่น้องจ้า ห่างแห้งเดียวหรอเนาะ
แม่นครับ ดินจะขึ้นแน่เด้อครับฝนตกดู
ทุกเหมือเนาะตกทุกเหมือทั้งผู้เบิ่ง ลองลอยเลยเอานะจ๊ะ เอาดอกบาน นี่จ้ะ
ใส่ละ มาเพิ่งดำก่อนนี่แล้วงกอยู่ผลบ่เอาไปก่อน เห็นน้องดำก่อน ขอไปเอาละโงก น้องดำก็หนึ่งดอก <laughs> ใช่ละ
โอ้
โอ้ อยู่ห่างกันเนาะครับตัวหันนี่
คนละหมูคนละสี
คนละสีครับผม
หมูสองคือกันตลาด
หมูสองบ่
หมูสองสวยๆคือกัน
อ้าวแสดงว่าเพิ่นเริ่มมีขึ้นมาแน่แล้วครับ
แต่ว่าบ่แม่นสีแดงอันนี้สีส้ม
เคินสีสนิม
ส้ม
สีน้ำตาล
ส้ม
สมบ่
จ้ะ
อ่ะสมก็สม <laughs> ที่ว่ามาบ่ถือข้อสีว่าบ่กินกัน
จะเถียงเด้ จะเถียงเมียได้อ
เนาะเที่ยงเมียบ่ดีได้นอนออกเขาว่าพี่น้อง โยกยังหลายช่วงนี่ <laughs> นาน
สวยๆจ้ะ ดำหนึ่งดำบ่ได้เด้อไอ้
ปลูกเนาะ
จ้ะ ไว้มันเป็นเจือน โอ้น้องดำ
จังทะเลเลยเนาะ
ตั้งถือเลยจ้ะพี่น้อง อีกจ้ะ
ดอกนี้
น้องดำ
กำลังงามๆครับผม
จ้ะ อีกจ้ะ
ยุงกัด
ไม่ไงเอาแม่
<laughs> พูดน้องนี่อีก
ทำไมไม่ไงยุงกัดพกอีกแล้ว
ยุงลายขนาดพี่น้อง
เมื่อวานไม่ไงพักผ่อนสองมื้อบ่ได้มานำมื้อนี้พาหาเห็ดอีกคือเก่าละเด้อจ้าอ๋อ
ไปจะได้ก็มือ
บ่มันติดหาก อีกสองจ้ะ
เพื่อนดินแน่เนาะ
น่าจะเจาะย่างไก่ เห็ดน้องดำจ้า
กำลังออกใหม่ขึ้น
น้องดำอีดีได้เนี่ย เพิ่นกำลังเป็นเด็กหน่อยอยู่
เนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ จุ่มนี้กำลังออกหน่อยเนาะ
แม่น
จ้ะ จ้ะ
คนที่กี่คนทางขางไม่ได้ เห็นบ่
เห็น ดีบ่
แม่น เนี่ยดอกหน่อยก่อน ผมนี่พอได้เล่มอยู่ครับ
นี่จ้ะ
สองดอกครับผม
สามเลยไอ้
ใช่ละ โอ้งามแฮะ
หนึ่ง สองเดี๋ยวเราที่สาม เมื่อกี้กูเห็น สามจ้ะ นี่จ้ะ ดอกนี้คืองามตาหักแต่อ้วนอ้วน
<laughs>
นี่จ้ะ พัดมาบานอีหยังอยู่ผู้เดียวบาน
บานงามสำเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย
โงกแดงจ้ะ สวยกะยัง ก็สวยกะยังอยู่
สวยอยู่บ่
สวยอยู่
มัน5 โมงแล้วบ่
มันไก่สิเที่ยงแล้วบ่
โอ้ก็แดงครับผม
อู้น่ะเนาะ
ดอกงามเนาะ
แม่นจ้า
โอ้วิธีมีหน่อยครับ
แดงอันหยังนี่อาย
ขาลายขึ้นมา
ขาลายหรือขาม
ขาลาย
ขาลายเนาะ
แม่นข้ามใบมันจะเป็นข้ามขึ้นเนาะ
เอาออกใหม่ด้วยจ้ะพี่น้อง นี่พ่ออีพ่ออีแม่เพิ่น
<laughs>
ขาลายแดงแล้วก็เอามาเอาขาลายเลือดจ้ะ
โอ้มื้อนี้เฮ็ด
โอ้พี่ได้ดอกง่าย
กะหายากอยู่เด้อครับผม
ดอกนี้งาม ดอกนี้แหงสวยพุ่นนะอวบ
เอ้ยได้จังซี่เนาะขาลายเลือดก็แซ่บเด้อครับผม
นี่จ้ะเพิ่นอวบดี
แม่นครับข้าวอวบยำปวดปวด
ขา ขาใหญ่
ขาโจ
จ้ะ
<laughs>
ดีอยู่นี่เอาได้บ่น้อ
อะไร <laughs>
เอาอยู่บ่อ้าย
บ่เอาดอกเพิ่นเชื่อเพิ่นซะ
บ่ดอกเนาะ เอาเฮ็ดเสืออยู่ป่านี่ซะ
แม่นเพิ่นโยนไปพุ่นมันไปเลยดำหุ่มเพิ่นให้มันไปเกิดหลายๆอ้าวรอบหน้าค่อยมาเก็บบ่เทื่อเพิ่นเกิด <laughs>
เอาดอกนี้ได้บ่นี่
ท้องขาวอยู่เลยพ่อแกงได้อยู่
ผู้สาวเก็บไว้ให้บ่
ผู้สาวเก็บอีก
นี่ก็โดนซิม
แต่ก็ยังสวยอยู่
ยังแดงอยู่จ้า เอาคือหงายท้องปังงางแบบนี้
เก็บไปอีกแล้ว
โอ้ยผู้สาวเจ้าเนี่ยเนาะ
<laughs> ปวดคนตัวคนอีกดอกนึงที่เราข้างหลัง
ยังรู้
แสดงว่าเพิ่นบ่เห็น แต่เห็นเพิ่นเก็บเลยเด้
เห็นเพิ่นเก็บเลยเด้อ ผู้สาวขี้ดื้อเนาะเจ้าเนาะ เจ้าแม่ขี้ดื้อเนาะ
ขี้ดื้อแฮงเลยเพิ่น ขี้ดื้อบ่ซุ่มเลยเพิ่น <laughs> ไปทางไหนดอก
จังว่าต้องพิสูจน์
เป็นเงียงๆ มานั่น
ส่วนกระหล่มบ่นี่ แกงได้อยู่ ถ้าจะแกง
มาบ่ทันอยู่เลยพี่น้อง
ไม่ทันตอนตูม
บ่ทันตอนตูม
ตอนบานก็เอาจ้า บานใหม่ๆ อยู่จ้า
บานมาหันได้นี่
แม่นบ่ โอ้ย อ้ายมาเบิ่งจนสิบ่ฮู้ว่าเห็ดละโงก
สีเพิ่น
เป็นจังได๋ แดดใส่หลาย
เป็นแนวใดเนี่ยนี่
แดดคักหลายบ่
แดดแฮงที่นี่ อยู่กลางเดือนเหลือเกิน
นี่จูมเพิ่นก่อนเด้
เพิ่นสีหยัง
สีตากแดด
สีตากแดด
ละโงกเหลืองเลยจ้ะพี่น้อง หม่องนี้เจ้าเพิ่นตากแดดหลายเนาะ
แม่น
เคยเป็นสีนี้เลยจ้ะพี่น้อง ขากะเหียนๆ จ้ะ
พาอวยลงเลยเด้อครับบาดนี้ อ้าว ตอนขึ้นไปคือบ่เห็น
บ่เห็นแล้วเนี่ย ไปทางเทิง
เนาะ เห็ดไข่ครับผม
บังมาฟังนะ
บังเนาะ
ใส่สองกระตาอยู่เด้อจ้ะ ถอนใส่ตาเดียวน่าสิเต็มอยู่ เพราะว่าแม่กิ๊กเอาเห็ดผึ้งดำใส่อีกตาหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม ถอนใส่กันก็สิได้ประมาณตาหนึ่งนี่แหละครับผม ไปครับผมบาดนี้ พาอวยกลับครับ โอ้ เห็ดขาว
เอาดินกำลัง
กำลังขึ้นมาใหม่อีก เห็นดอกหนึ่ง <laughs> เห็ดช่วงนี้บ่ทันได้เกิดหลายดอกครับผม เพราะว่าดินยังซุ่มแฮงครับผม เพราะว่าฝนตกเร่งหลายครับผม ต้องรอเอาสีแดดสีมาจักหน่อย ดินสีมังๆ อาจสิมีเห็ดใหม่เกิดขึ้นอยู่ครับผม อีกหลายๆ มื้อครับผม ถ้าลุ้นนำกันไปครับผม เผลอๆ ถ้าฝนบ่ตกอีหลีก็สิเห็ดบดขอนอาจจะเกิดบ่จักครับผม นี่ลงมาเบิ่งบักเมาครับผม
มันคือว่าสุกหลาย
วันสุกเจอต้นข้างหลังกันนี่สุกเด้
ต้นนั้นบ่
นี่ครับผม
เอาต้นสุก
บักเมาครับผม
โอ้ ผลตัวลมผลตัวสุกอ้ายเอ้ย
ดกแฮงครับ ผลเบิ่งแน่ครับ
เห็นบ่ล่ะก็
เห็น เห็นครับ
บ่สุก ผลเอาต้นสุก
บักเมาป่าครับผม
เอาอันสุก
เอาสุกบ่
จ้า
พี่ๆ เขาไปฟังพี่บ่
นี่แฮงดกค่ะ
ดกคือกันเนาะ
อันนี้แฮงดกเลย
นี่แน่ครับผม
นี่ค่ะพี่น้อง
เฮ้ย
มี
ครับ
สุกแน่เล็กน้อย
มะเมา
มะเมาบ่อ้าย เก็บกันเด้อ
เก็บเลย เก็บใส่กระตาวาง เอากระตาเห็ดคือบ่วางไว้เนี่ย
เอาไปวาง
นี่กระตาเห็ดครับผม เอาถอนใส่กันแล้วครับผม ถอดจากสองตามาใส่ตาหนึ่ง นี่ครับ
เห็นบ่ล่ะ
โอ้โหเอาตัวเก็บ
ไป
อันละดึงมา
หลายขนาดได้ต้นลุมเพิ่นก็มีแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสุกบ่ บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ ต้นเฮาเก็บมื้อนั้นสุกอยู่แต่ว่าหัน
มันห่าง
นกกินเนาะ
แม่ถ้าสุกหนุกก็ลงมากินเลยครับ
นกเพิ่นก็กินคือกันนะหน่วยสุกเพิ่นก็จิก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 กิน ไปกินกับ พริกเกลือหรือว่าตำ พี่น้องเพิ่นว่าดองบ่ นั่นบ่ดองน้ำปลาเพิ่นน่ะบ่
ลองน้ำปลาเพิ่น
มันเคยดองจักเถื่ออยู่ บ่พอสิได้ดองพี่น้องเก็บไปก็ได้หน่อย กินกับแจ่วไปเลยเนาะ เขาเฮ็ดพริกแบบพริกน้ำปลาหวานนะคะ พริกหวาน ปีนี้ดกค่ะ น้อยก็ใหญ่อยู่เนาะ
ใส่ตาด้วยครับ เป็นหมกเมาแบบอยู่ธรรมชาติด้วยครับมันหมกเมาปลูก ขี้ๆดึงลงมาเพิ่งถึง เออ
มันบ่
แม่นคุณครับผม
งามเลยเนาะ เก็บไปนำน้ำลายไหลไปนำ <laughs> เก็บไปด้วยน้ำลายแตกไปด้วย น้ำลายสอ
ถ้ามันสุกก็จะออกสิครับ ออกน้ำดำถ้าเป็นสุกหลายๆ ซีมน้ำลายแตกน้ำลายแตก
อยากบ่ เย็นไปกินกับพริก เฮ็ดก็ถือช่วงเพิ่นบ่ออกเนาะออกบ่หลาย
นี่ครับผม
หาก็พอได้แกงแต่พี่น้องบ่หลาย ฝนกำลังถิ่มระยะ แค่วันนี้เมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่ มื้อแรกก็จักสิงดหรือสิตกอีกมื้อแรก คันงดก็น่าจะออกต่ออยู่เนาะเห็น
แม่น ถ้าฝนงดจักหน่อยเนี่ยก็ไข่อยู่ครับผม ฝนเร่งหลายดินก็เย็นน้ำก็หึมน้ำปลาเห็ดก็บ่ค่อยออกครับผม
เห็ดปวกน่าสิออกอีกรอบเลยไม่กี่ป่าเพราะว่าเห็ดปวก
แม่นเหลือเห็ดปวกเขาใหญ่ดิ
โอ้ย เห็ดปวกบางหมองบ่ทันได้ออก
แม่นครับ
บางหมอง
ตัวเขาดอยังมีเนาะเขาใหญ่ก็มีจ้ะ
ยุ่งก็หลายที่ค่ะจ้ะ
อืม เอาตอนนี้หลายๆเติบแล้วครับ
เอาแค่พอกินนี่ละ
เอาไปหลายพอดีกินเป็นยาระบายด้วยครับนี่ กินหน่อยเป็นยาระบาย กินได้แล้วบ่แน่นอน <laughs> นี่ครับ
กินหลายเข้าห้องน้ำ เอาเทั้งใบเทั้งหน่วยไปนำกันเลยจ้ะ ไป
ไปเลือกเอาน้องงาม
แม่นจ้ะ
ไปครับผม เป็นผลงานกันอยู่พระลานหินทางนอกครับผมแต่นี่หกแห้งเด้อครับ มีต้นมันครับผม โอ้ยยังเหลือหลายเลยครับ แต่ก็จะเอาแต่เพาะไปตำสมกินให้หายอยากนะครับผม มาเบิ่งผลงานครับผม สิพาอวยลงเมื่อครับโอ้ยมื้อนี้ฮ้อนแห้งเด้อครับพี่น้องผม มีแดดแน่ก็ฮ้อนเอา ถ้าบ่มีแดดก็ฝนตก มันก็มีแค่สองอย่างเนาะครับช่วงนี้
เริ่มแล้ว ผลงานมื้อนี้
มาฮ้อนหน้าผากบ่
ผลงานมื้อนี้จ้าเฮาก็มานพอได้อยู่ได้กินเนาะ
แม่นครับผม
พอได้แกงจ้ะพี่น้อง ตอนใส่กันก็ได้กระต้าหนึงจ้ะพี่น้อง เต็มอยู่จ้ะ เห็ดเป็นเห็ดละโงกเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดละโงกเห็ดผึ้งสีชมพูแล้วก็ผึ้งแดงขาลายกับบ่หลายจ้ะผึ้งขาลายก็มีเนาะเห็ดกอแดงก็บ่หลายจ้ะโดยรวมๆจ้ะพี่น้อง ผึ้งขาวผึ้งดำเนาะ
แม่นครับผม
ผึ้งขาวผึ้งดำผึ้งแดงขาลาย แล้วก็ผึ้งขาลายอยู่ข้างล่างเด้อจ้ะผึ้งสีชมพูก็มีแน่จ้ะพอได้แกง ละโงกประมาณ10กว่าดอกเนาะตูมเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ลิปสติกของเฮากะ ออกเรื่อยๆอยู่จ้ะแต่ว่าบ่หลายกะสมฝนเพิ่นตกคู่มื้อนี้แหละเนาะ
แม่นครับผม
กระตานี่บ่มีแนวใส่เก็บบักเหมาใส่จ้ะไปฝากลูกลูกมักกินส้ม
นี่ครับ
เมื่อกี้ก็มักกินคือกันล่ะจ้ะ ว่างๆก็กินส้มเนาะ
แม่นครับผมเฮ็ดแจ่วหวานๆจักหน่อยมาใส่กันโอ้ย
นี่ค่ะบักเหมา
น้ำลายแตกครับผมว่า
บักเหมาปลาธรรมชาติ
<laughs> เอาสรุปว่าพอได้อยู่ได้กินครับผม
พอได้อยู่ได้กินพอได้แกงอย่าถอยไปคักเลยเด้อตากล้องปีนเผาลงนี่
<laughs> ตกผู้ด้วยเนาะ
จ้าผลงานมื้อนี้เนาะจ้าเป็นคลิปของวันที่16เนาะค่ะ16ตุลาคม2568จ้ะเอาแดดส่อง แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้ะเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ พ่อกิ๊กอยากนำบ่
น้ำลายไหลครับผม